THEAUM CHANNEL
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง The อุ้ม Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาสอนวิธีทำแชร์สตอรี่นะคะ ลงในของ IG นะคะ แชร์ลงสตอรี่นะคะ เพราะว่ามันไม่มีปุ่มแชร์ให้เราแล้วใช่ไหมทุกคน เราก็จะมาทำให้มันแชร์ได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ถึงเธอจะไม่ให้แชร์แต่เราก็จะแชร์เธอให้ได้นะคะ เราไปดูกันเลย นี่นะคะก็เป็น IG อุ้มนะคะ ก็ฝากไป follow กันด้วยนะคะ ทุกคน นี่เราก็ไปเลือกที่ตัวค้นหาเลยนะคะ หรือว่าใครเจออันถูกใจก็สามารถเอาได้นะคะ แต่อุ้มไม่ได้เซฟเก็บไว้นะคะ ทุกคน อุ้มก็จะเอารูปนี้นะคะ แล้วอุ้มก็จะแคปหน้าจอนะคะ ทุกคน แล้วก็ตัดให้มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมของเราเลยนะคะ เหมือนแบบให้เราเหมือนแชร์นะคะ ทุกคน แล้วก็จะเหลือชื่อกับรูปภาพไว้นะคะ ทุกคน ทุกคนก็จะสังเกตว่าอุ้มยังไม่ได้ติดตามเขาใช่ไหม ก็เดี๋ยวเราก็จะมาลบกันนะคะ จะใช้วิธีลบด้วยอะไรก็ได้นะคะ แต่อุ้มจะเอาอีโมจิหรือสติกเกอร์นะคะ มาปิดไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ แล้วก็กดบันทึกเลย แล้วเราก็ไปที่สตอรี่ของเรานะคะ ทุกคน แล้วก็ไปเพิ่มรูปลงนะคะ พื้นหลังจะเอารูปอะไรก็ได้นะคะ อุ้มก็เอารูปนี้เนาะ ไม่รู้จะเอารูปอะไรนะคะ เพราะว่ายังไง เดี๋ยวเราก็จะต้องปิดพื้นหลังอยู่แล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะปิดพื้นหลังด้วยสีนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นรูปภาพก็ได้นะคะ ทุกคน นี่แล้วเราก็ไปเพิ่มรูปมานะคะ ทุกคน เห็นปะมันก็จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนี่แบบนี้เลย แล้วเราก็จะแท็ก IG ของเขานะคะ ทุกคน ก็พิมพ์ตามชื่อไปเลยเนาะ อุ้มก็จะแท็กประมาณ 3 อัน 4 อันนะคะ เพื่อแบบเวลาแตะมันจะได้แบบไม่หลุดนะคะ มันก็จะแตะได้เนาะนี่นะคะ อุ้มก็จะกางให้มันใหญ่ๆไว้นะคะ ทุกคน นี่ไว้ข้างหลังเลย แล้วเราก็จะเอารูปภาพนะคะ มาปิดไว้อุ้มขออนุญาตเปลี่ยนสีนะคะ พื้นหลังมันมองไม่ค่อยชัดนะ อุ้มก็จะใช้เป็นสีฟ้านะคะ ให้มันกลมกลืนกับรูปนี้นิดนึง กลมกลืนหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แล้วอุ้มก็จะไปที่ JIP เอ้ย GIP นะคะ ไปเอารูปนะคะ หรือว่าจะค้นหารูปอะไรก็ได้เนาะ อุ้มเอามาปิดตรงติดตามนะคะ เพื่อแบบให้มันเนียนนะคะ ว่าเราติดตามแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วเราก็กดลงสตอรี่ของเราได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเข้าไปดูนะคะ ว่ามันจะแท็กติดไหมนี่นะคะ แล้วเราก็แตะไปที่รูป เห็นไหมทุกคน มันก็จะติด แตะตรงไหนก็ติด เห็นไหมเทคนิคอุ้มก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ ทุกคน คลิปนี้อุ้มก็เคยลงไปแล้วนะคะ แต่อุ้มก็ต้องมาอัดลงใหม่นะคะ เพราะว่าคลิปมันหายนะคะ ทุกคนก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าใครอยากให้อุ้มแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ อุ้มก็จะทำให้เนาะ